อ๋อ The Joy
ตัวนี้คือสีสดใสที่สุด
สวยมาก
ดูดูเมทัลมากเลย
เมทัลมากพี่เอิร์ธอันนี้อันนี้
เออ ใช่
secret ชัดๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่
อันนี้ secret ชัดๆเลย
เฮ้ยหัวข้างบนมีตุ่ม
หัวมัน
มันต้องใช่แล้ว
ชัดๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันต้องใช่
ต้องใช่ละ
ซีเคร็ตแล้ว
จูจ้ว Softpomz Mart new collection ฤดูใหม่มาแล้ว Self Bloom Rainbow Day พบกับสินค้าใหม่ให้ทุกวันของทุกคนสดใสดังสายรุ้ง ผ่านบัตรเปิด Art Toy line ใหม่ เพิ่มความสนุกในการจุ่มลุ้นได้บัตร line Secret สุด Exclusive และยอดขายถล่มทลายจากความรักของทุกคน เปิด pre-order เสื้อ Self Bloom for Me boost ความรักสร้าง Energy บวกให้ตัวเอง แถมใช้จุ่ม Art Toy ได้ด้วยในตัว กดได้ที่ TikTok Shop Line Shop Search Softpomz Mart ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีมซอฟปอม ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรทางการ แต่เราก็ควรจะเริ่มด้วยการ
สวีดัต
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อะไรกันเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความฝันมันเป็นจริง เราอยากจะยกบล็อกเราได้แกะกับเพื่อนที่ชอบ Art Toy เหมือนกัน
อุ้ยเอาล่ะ
อืม
เอาล่ะ
จะพูดถึงเป็นคู่มากันอีกมันมันก็ต้อง Mintchyy กับพี่เอิร์ธสิคะเออทุกคนพิมพ์คอมเมนต์สวัสดี
ใช่
Mintchyy พี่เอิร์ธด้วยนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
นี
วันนี้เราจะมาแกะอันนี้
่พิมพ์กันยับเลย
ต้องถามกันปกติ Mintchyy หรือพี่เอิร์ธสะสม Skullpanda ไหม
ปกติหนูไม่ได้เก็บ Skull จะบอกว่า Skull มีหนึ่งตัวท้วน
อ๋
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นสายแบบแบ๊วแบ๊วอ่ะ
อ
สไตล์แบบ Finding Unicorn
ใช่ค่ะเคยจุ่มมาหนึ่งตัวแล้วก็มีบล็อกหนึ่งทั้งบล็อกเป็นของขวัญวันเกิดที่ได้มาค่ะเป็นคอลเลกชัน
อ๋อ
The Warm
อ๋อ
จริงๆถ้าต้องเล่าอ่ะคือเราอ่ะเข้าวงการก่อนมิ้นนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ตอนนั้นมิ้นเขาไม่ชอบเลยแบบไม่อินเลยเราซื้อ Bearbrick แต่เราซื้อไม่เยอะนะซื้อแบบตัวที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ซื้อ Space Molly
ซื้อสเปนมาเลย
อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวสี่ร้อยเลย
โอ้ยสี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่
เลย
ด้วย
ร้อยเลยเป็นสี่ร้อยยุคแรกๆเลยอะค่ะ
แบบ เออใช่เราซื้อมาแล้วมิ้นเขามาดูแล้วแบบเออสวยแล้วหลังจากนั้นเป็นปีอ่ะเขาก็ยังไม่ได้สนใจ
ชอบคำว่าเออสวยเมื่อกี้มากเลยเออสวยก็คือ
อ่ะเขาบอกเออสสวยเออก็น่ารักดีแต่ไม่รู้เอามาทำอะไรเขาบอกอย่างเงี้ย
สวยจริงแต่ว่าแบบ
อ่า
อ่า อ่ะงั้นต้องถาม Mintchyy ว่าแล้วจุดเริ่มต้นอะไรคือ turning point ทำให้เราแบบจากตอนแรกเออสวยแล้วอยู่ก็แบบเออ
มันคือจุดที่เรายกบล็อกดีมูมาหนึ่งบล็อกสิบสองจุ่มแล้วเราสามารถให้ของขวัญได้สิบสองคนเลยนะแต่สรุปบล็อก้นั้นคือหยิบสองกล่องไปฝากพี่สาวที่เหลือของเราหมด
โอ
อ่ามันเป็นอย่างนี้
เลย
มัน
ใช่มันเป็นอย่างนั้น
มันเริ่มจากแบบเอ้ยลองเปิดตัวหนึ่งแล้วกันพอเปิดตัวหนึ่งเฮ้ยสนุกดี
เอ้ยอีกอีกตัวไหม คือเราอยากรู้ว่าใครเลือกเราอ่ะใช่ใช่
แล้วพอเขาเลือกเราไม่โดนใจเราเราทำไงคะ
เราจุ่มต่อ
ครับผม
ใช่
ไม่ใช่มิ้นจะให้เราตัวนั้นอะ
ใช่พี่เขาจะเอาไป
เราจะมีคอลเลกชันตัวเกลือของมิ้นอยู่จะอยู่บนโต๊ะเราแล้วจริงๆคือเลือกได้นะแต่ก็เลือกที่จะจุ่ม
ใช่ต้องจุ่มต้องจุ่ม
ใช่เต็มโต๊ะเราเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ได้บางทีจุ่มไปจุ่มมายกบล็อก
แล้วยกบล็อกเจอ secret บ้างไหม
มีหนูเคยรอบนึงเดินผ่าน Pop Mart แล้วคิดว่าเอ้ยหยิบจุ่มนึงแล้วกันหยิบเล่นๆหยิบมาเปิดมาเป็น secret คือแบบไม่ทันเลือกเลยอ่ะ
เนี่ย นี่เราคาดหวังมากนะว่าวันนี้เรามี Mintchyy กับพี่เอิร์ธมาเนี่ย
ดึงบาร์พวกเราขึ้นหน่อย
ดึงบาบุญเรา
อ่ะจับนะ
เอาล่ะ
ไปหน่อย
จับดูก็รู้แล้ว
Secret ไหม
มี
เฮ้
เฮ้ย
ย
ถ้าไม่มีก็ตัดออกนะ
เออมันต้องอย่างนี้
เอา Self Bloom ถูถู
อาเซลบูมถูๆนะ
เป็นบัตร secret ด้วย
ใช่
บัตร secret ของ Self Bloom ถู
ขอบคุณมาก
เออถูเอ้ยอันนี้พี่ตู่ซาวติสเขาก็ยกบล็อกเขาบอกว่า
อ๋อใช่ตู่ยกบล็อก
ตู่ซาวติสจะไม่ยกบล็อก The Sound ของ Skullpanda ได้อย่างไรต้องเหมาะเหมาะกับซาวติสมากเลยนะ
เออ The Sound ใช่
แต่ว่าคอลเลคชันนี้มันไม่ซื้อไม่ได้เพราะว่ามันมีคำว่า
ซาว
แค่นั้นจบ
แค่นั้นเลย
อ่ะ
The Sound ติด
The Sound ติด
เออ
Skullpanda นี่มัน story มันคืออะไรตัวเนี้ย
เขาจะมีหมวกที่ถ้าเขาใส่แล้วเขาสามารถแบบไปที่ไหนก็ได้ที่จินตนาการอะ
อ่า
อันนี้คือ story ของ Skullpanda
พี่แนทเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ แนทค่ะ โปรดิวเซอร์ค่ะ
อ่าถ้าผิดก็แนทนะครับ
อ้าวขึ้นขึ้นชื่อพี่แนทนะครับ
แนทยกกำลังนะครับ
โอเค อุ้ยสวยมา
โอ้แค่กล่องยังสวยเลย
ก โอ้โห ความม่วงเหลื่อมนี่สิบสองบล็อกดีเลย เราก็จะได้คนละสามจุ่ม
อ๋อเราจะแบ่งกันจุ่มเหรอ
ใช่ช่วยๆกันจุ่มไง
ครับ
เราได้กลับด้วยเหรอเราได้กลับด้วยเหรอ อ้าวเขาไม่ตอบ Secret อะชอบอยู่มุมหลายที่แล้ว
แล้วคือตอนแรกที่เปิดชินวูอ่ะหนูไล่มาอย่างนี้เลยแล้วก็แบบเออคงไม่มี secret แล้วแหละเหลือกล่องสุดท้ายเปิดมาเอ้าซี
เหรอ นี่ไงสี่มุมพอดีเราลองคนละมุมไหม
เฮ้ยลองไหม ลองทฤษฎีนี้ไหม
อ่ะมามีน้ำมุมนี้
เราขอมุมเราขอมุมหน้า
อ่ะเรามุมใกล้แล้วกันนะ
อ่ะอันนี้
โอเค
Secret อยู่มุมจริงหรือไม่
จริงหรือไม่ Secret จะเป็นตัวดำๆแล้วก็นั่งๆนะทุกคน
เดอะจอยสีสวยมาก
สวยจัง
มันมันไม่ได้มาแนวแบบโน้ตดนตรีเนาะมันถึงชื่อถึงชื่อ
ใช่
The Sound ก็เถอะ
ถึงชื่อ ถึงชื่อ
ถึงชื่อ
นี่เราอยากได้ตัวเนี้ย
ถึงชื่อ
มันเรา
หรือมันคืออารมณ์ของเสียง
มีโกรธมีชื่นชม
หรือว่าเป็นเสียงจากจิตใจ
เออเนาะน่าสนใจอะลองแกะ
ยังไงอยากแกะแล้ว
แกะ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 จบจบ
แกะเลยดีกว่า
เราแกะพร้อมกันเห
จบ
Serenity แกะพร้อมกัน
รอ
แกะพร้อมกันเหรอ
ซอฟมีกรรมวิธีด้วยนะเราจะเลือกบัตรด้านที่เราอยากจะใช้
อ่า
เช่นเราอยากได้ตัวสีใช้ด้านนี้เปิด
อ่า
ถ้าเราอยากได้ตัวที่อยากได้ก็ใช้ด้านนี้เปิด
อ่า
ถ้าเราอยากได้ตัวที่อยู่หน้ากล่องใช้ด้านนี้เปิด
อ่า
ถ้าเราอยากได้ตัวที่ไม่ซ้ำใช้ด้านนี้เปิด ปกติเราจะโชว์นี้เช่น
อ๋อ
Secret
อ๋อจำได้จำได้
ใช่
เอ้มูโอเค
แล้วพี่พี่พี่เอา secret ปะเนี่ย
Secret นี่ไง
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่ใช่บัตรซีโทษที
โอ้ขำแรงมากเลย
ทำไมอ่ะ
โทษที
ไม่ทำไมขำแรงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โทษโทษ
เดี๋ยวเราก็ได้ Secret หรอก
โทษ
เออ
เออ อะไรล่ะต้อง
มา
แตกต่าง
มานะ
เป็น
นะ
ต้องมานะ
ไงล่ะ
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามสี่
ซีเค
ถูด้วยถูด้วย
เฮ้ยคอนี้เปิดง่ายอยู่
แล้วกดปึ๊กเออได้
อืม
ทำยังไงดี
แล้ว
มันมีพ็อปนะเปิดมาเห็นนะ
พ็อปมันใหญ่มากมันเห็นเลยอะระวังนะ เรายัดพ็อปกลับเข้าไปก่อนด้วย
แกดึงมาแล้วนะ
โอ้
ไม่มอง
เฮ้ยทำไมของ Mintchyy ถุงเป็นแนวนอนอยู่คนเดียวเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยของหนูถุงแนวนอน
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ถุงแนวนอนของเรามีฐาน
เฮ้ย Secret มีฐานแต่เราไม่มี
เอาละ
เราเปิดไล่ทีละคนไหม
เออทีละคนดีกว่า
เอาไหมไหมไหม
นอยออก
น้อยออก
อ่า
อ่า
อาเพีย
พี่เอิร์ธ
เอาเลยนะอัน
เอาเลย
มา
นี้นะครับ
ซีเคทซีเคท
secret secret secret
ซีเคท ซีเคท
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไร
โอ้
อุ้ย
ดูสิ
อุ้ย
ใช่ไหมโอ้ยใช่
เอสตาซี่ป่ะ
The Ecstasy
อ่าเอสตาซี
Ecstasy มินช่อบตัวนี้สุดเลย
เฮ้ยคอนี้สวยอะ
โอ้ย
สวย
สวย
น่ารัก
มาก
สวยจริงสวยจริง
detail ดีมาก
น่ารักค่ะ
ตัวนี้มีแค่นั้นเลย
ปีกสวยมาก
เขาฉลุมาด้วยอ่ะ
ในการ์ดเป็นไงบ้างคะเห็นเขาว่ามี คิว อาร์ ให้สแกนอะไรได้ปะแล้วจะได้ยินเสียงอะทดลองทดลอง
อ๋อนี่เราเป็นอย่างนี้ด้วยพี่
เป็นอะไรนะ
อะไรอะ
พี่เป็นหน้ากากเปิดได้นี
โอเค
่ แล้วปีกเขาจะเป็นแบบวัสดุอ่อนๆจะขยับได้
อ้าว
จริงปะปีกขยับแล้วขอดูหน่อย
ใช่ปีกขยับได้
อย่าขยับเยอะนะ
ไม่ขยับดีกว่า
อุ้ยสีก็น่ารักเนาะ
สวยมากๆอ่ะ
ใช่
สีดีสีดี
สีดีค่ะมา
อ่ะ
ไปครับ
หรือมินชี่คนเป็นคนสุดท้าย
อ่ะเพราะ
เพราะว่า
เพราะว่า
ว่า
เพราะว่าซอม
ทรงแนว
พิเศษ
นอน
นอนใช่
เราก่อนมา
ได้
เรามีฐาน
คนมีฐานปะฟังดูแบบมั่นคงอยู่เนาะ
เออคนมีฐาน
ในสามสองหนึ่ง
หนึ่ง เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยสวยจัง
Pensiveness
Pensiveness อายไลเนอร์สวยมาก
ชื่นชมชื่นชม
โอ้ยจริง
เพราะว่าคนนี้มี prop ด้วยปะ
อุ้ยดูดิโอ้โหดู detail
ใช่มี prop
โอ้
นี่ทรงหน้ากากคือแบบ
โหหน้ากาก metal มากอ่ะ
ดูโหดขึ้นเยอะเลยนะ
เออเออเออ
ต้องใส่ยังไงเธอใส่ให้น้องหน่อยดิ
ดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไม่
เออเอ้ยแม่เหล็กแม่เหล็ก
แม่เหล็กใช่ไหม
แต่แม่เหล็กเป็นแม่เหล็กอ่อนๆอ่ะเดี๋ยวโชว์
แม่เหล็กอ่อนว่ะ
นี่ใส่
เฮ้ยอันนี้เท่มาก
ใส่แล้วจะเท่ขึ้น
อ๋อ pensive แปลว่าครุ่นคิด
เท่เท่
โอ้ detail
อุ้ยคอนี้สวยว่ะ
โอ้โหสวยสวยแบบมากๆอ่ะ
ของเราอ่ะโหมันเดายากเนาะดึงเลยแล้วกันเนาะ
มันมันคล้ายๆกันใช่มันเดายาก
เนาะเอาแล้วนะหนึ่งสองสามฮึบ
ว้าว
ตัวหน้ากล้อง
อ้าวหน้ากล้อง
อ๋อ
เจ้าแม่หน้ากล่องเนี่ย
เออเป็นฉายาจริงอะ
เจ้าแม่หน้ากล่องเหรอ
ฉายาเราเลย
ซอฟเป็นเจ้าแม่จริงๆ
ตัวไหนนะ
Admiration
เฮ้ยเราบอกเราอยากได้
Admiration
อ่าการชื่นชม
admiration อุ้ยสวยมากดูดิ
สวย
การยืนยืนย่อง
โอ้โห
ว้าวโอ้ฐาน
ยินดี
อ๋อที่ฐานเป็นอย่างนี้กุ้ง
ไม่ใช่
ฐานคือ
โอ้โห
ไม่ใช่ฐานธรรมดา
โอ้โห
โหพ็อปพ็อปคือสวยมาก
โอ้โห
อะไรกันล่ะคะเนี่ย
อันนั้นหน้ากากเหรอพี่
ใช่ขออนุญาตนะคะ
โอ้แล้วเขาจะมีทำแบบ
แม่เหล็กไหม
วัสดุอ่อนๆอุ้ย
ไอ้แม่เหล็ก
เมื่อกี้มันแบบ
มันกรอบอ่ะ
เหมือนนักบินอวกาศเลยสวยมาก
จริงคอนี้ตัวใหญ่นะสวยนะทำเป็นตัวใหญ่
อ่าใช่
จริง เฮ้ย secret ยังไม่ออกในกล่องมุมอ่ะทุกคน
อุ้ยรู้สึก
ๆของมิ้นท์นี่แหละ
นี่แหละ
เอาล่ะ
ต้องอย่างนี้
และตัวที่มินได้ก็คือ
โอ้
อ๋อเดอะจอย
จอย
ตัวนี้คือสีสดใสที่สุดใน
ครับใน
ตัวที่มิน
คอนี้ละ
คอนี้แหละ
เลงอ่ะสวยสวยมาก
โอ้ย อุ้ยแต่สวยมาก
คิดเยอะแบบเขาคิดเยอะมากแต่สวย
สวยมาก
makeup เขาสวยเนาะ
จริง makeup สวยทุกอันเลยอ่ะ
สกอร์คือเป็นคอที่แบบ makeup ดีไปหมด
makeup ดีมากน่าแต่งตาม
จริงมาผ่านไปแล้วสี่ตัว
โอเค
มา
อยากให้คนดูได้เห็นอ่ะอยากให้คนดูได้ชื่นชมมันมันสวยมากจริง
จริง อ่ะสี่มุมเมืองไปแล้วครับทุกคนปรากฏว่า Secret ยังไม่ออก
มันต้องมีทฤษฎีอะไรกันกล่อง
ก็จะมีทฤษฎีกล่องบุก
แต่อันนี้ไม่มีบุบเลย
มีอะไรบุกไหมดูส่งมาอย่างดี
ทฤษฎีกล่องที่สีไม่เหมือนชาวบ้าน
สีไม่เหมือนเราลองแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไปลองมาแล้ว
อืมใช่ไม่ใช่
เราว่าเรา
ทฤษฎี สัญชาตญาณแรก
เออเราปล่อยจอยไหมสัญชาตญาณ
<laughs> ปล่อยจอย
เออลองปล่อยจอย
แรกไหม
ปล่อยจอย
ไปจอยไปจอย
ปล่อยจอยอ่ะ
เอานะหนึ่ง
จิ้มไหมคะ
หนึ่งสองสาม เอ้
อุ้ยไม่ซ้ำเลย
ยไม่ซ้ำ
อ่ะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
กันเลยมา นะหนึ่งสองสามสี่
อ่า
Secret
<laughs> ไม่ไม่ทัน มาละมาละ
โอเค secret
นี่เดี๋ยวดูคนที่ไม่ไม่ได้แบบคาดหวังอาจจะได้ก็ได้
อ่า
ไม่
เฮ้ยมัน
เออ
คาดหวัง
เป็นอย่างนี้บ่อยมากเลยนะคะแบบ
จริงๆมันมักจะเป็นอย่างนี้แหละ
คนที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะมักจะได้ secret
จริงต้องเป็นครั้งที่รู้สึกว่าไม่ได้หรอกได้ตลอดเลย
จริง
เฮ้ยไอการเนี้ยเวลาหั่นมันมัน
มันฟินนะ
มันมีความแบบ
มันหั่นจนถึงปลายอ่ะแล้วมันฟินดีอ่ะ
ไม่มันมันสนุกอะ
ใช่ไหม
สัมผัสมันครึบ
เอ้ยใช่ใช่ใช่ทำไมอันนี้มันแน่นขนาดนี้คะนี่ตัว secret
เออครึบ ทฤษฎีกาวแน่น
ตัว
ทฤษฎีเก่าแน่น
secret ว่ะเอ้ยอ่ะมาแล้ว
โอเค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 เฮ้ยหนูได้ซองนอนอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นอน
เฮ้ยซองนอน
เอาละ ซองนอน
ชื่อเหมือนเกาหลีเหมือนกันนะ
ทรงนอน
ซองนอน
อ๋อโอเครู้ละ
ซองนอนทำไมรู้เลยอ่ะ
อันนี้มันมีมีความแตกต่างกับตัวอื่นอันนี้
ทำไมพี่
The Trust
อืม
เฮ้ยเรารู้เลยเราได้ตัวไหน The Terror
อ่ะมาดูกันว่าใช่ไหม
เก่งอ่ะนี่จับเราไม่รู้เลย
มาซอฟก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะซอฟก่อน
มา The Terror เพราะว่าจับเราได้ตุ่มหัวน้องอะ
มา The Terror
เอาละนะหนึ่งสองสามฮึบ
อ๋อ
โอ้ยโอ้โหชัดเลย
โอ้
สวย
โห
เฮ้ยตัวนี้เราชอบ
สวยมาก
สวย
สวยมา
ดูดูเมทัลมากเลย
ก
เมทัลมากแล้วทุกตัวมันจะมีคลื่นเสียงอยู่ตรงตรงขาเนาะพี่
เออ
เออใช่ไหม
อ่าใช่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 
มีทุกตัวเลยเป็น
เหมือนเปิด
ใช่เป็น wave เป็น
คลื่น
อ่าใช่อยู่ที่แขน
wave เฮ้ยตัวนั้นอยู่ที่แขน
แขน
ไม่มีหน้ากากทำไมซอฟได้แต่ตัวหน้ากากใหญ่ๆอ่ะ
พี่แต่นี้หน้ากากไล่สีสวยมากอะอุ้ย
ว้าว
สวยมาก
เออข้างๆไม่เห็นหน้า
เป็นเหมือนนี่ไงฟิล์มกันฟิล์มกันส่อง
กันสองสุภาพเชียว
นี่นี่มองกันหุยดูดิดูความเหลือบนี้
อ่า
แต่อยากรู้ว่าในแบบทางดนตรีอะเส้นเนี้ยคือมันมันสื่อถึงอะไรได้ไหมแบบบางอันมันมันสูงบางอันมันต่ำบางอันมันยึกยืออย่าง
อ๋อได้
Terror อะคลื่นเสียงจะยึกเป็นพิเศษเหวี่ยงเป็นพิเศษ
หรือว่า Terror คือความแบบเครียดกดดันสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันก็คือ wave เสียงอะสมมติถ้ามาเยอะๆก็คือเราพูดอย่างเงี้ย มันก็มี wave ตลอดเวลาแต่ถ้าสมมติเราพูดดัง wave ก็สูงแค่นั้นนะ
อ่า Terror อ่ะ ecstasy ก็ความตื่นเต้นก็
ดี เฮ้ยตื่นเต้นม
ตื่นเต้นก็
ก็คลื่นแบบนี่เหมือนกัน
าก
ดูไม่เป็นจังหวะ
แล้วแล้วจอ
แล้วจอยล่ะ
อ๋อใช่ไม่เป็นจังหวะ
ยอะ เอ๊ะแล้วจอยอยู่ไหน
อุ้ยจอยคลื่นแปลกอะจอยคือคลื่นตรงแล้วก็มายึกตอนท้าย
มีใต้ท้องแขนค่ะ ไม่เห็นใช่ไหมคะนี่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 เออนี่นี่นี่
เห็น
จริงๆมันก็ก็ค่อนข้างใช่นะ
โอ้มันตรงแล้วมันก็ค่อย
joy มันก็จะมาจากความ peaceful ก่อน
เออ
พอ peaceful ปั๊บก็เลยเกิด
จอย
joy
ก็นี่ก็เป็นทฤษฎีที่เราวิเคราะห์กันเอง
ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่
นะ
นะครับ
อันนี้เราคิดกันเอง
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ คิว อาร์ code เขามีเสียง
แต่เราสแกนไม่ติด
แต่เราสแกนไม่ได้
แต่พี่เอิร์ธไหมเฮ้ย
เพียงถุงนอน
ใช่
เอ้าถุงนอนเต็มเลย
ถุงนอน
นอนแป๊บ
ถุงนอน
เราว่าเรา The Trust
เจอทรัสฉันอยาก
The
ค่อน
ได้ตัว
Trust
ข้างมั่นใจนะไม่น่าผิด
นี้ มัน
เฮ้ยมีซองอยู่ข้างในด้วยเหรอ
เฮ้ย
ดูดิ
โอ้ยอุ้ยใสเลย
เฮ้ยใสเลยโอ้
ดูดิ ยัง ทำไมอันนี้ถึงมี
ทำไมไอ้นี่ถ้าเราไปใส่เยลลี่เราจะได้เหมือน gummy bear ป่ะ
พี่โน
พีโนเจลลี่เหรอเกาเหรอ
พี่โนเจลลี่
บ้าบอ
ชัดเจนนี่
อุ้ย อุ้ย
โอ
น่ารักมาก
้
อุ้ย
โอ้ยถือหัวใจ
อุ้ยเป็นแบบซ่อนซ่อนหัวใจไว้ด้านหลัง
นี่
สวยกว่าข้างกล่องเยอะ
ปึ๊บ
อืมแม่เหล็ก
สีดีอันนี้สี
แล้วหัวใจมันใสๆอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักเลยอ่
ว้
โอ้โห
ะ
าว
หน้ากากแบบอื้อหือ
สวยเนาะแล้วฐานสีชมพูเขาสวยมากนะ
มีรูปทรง
จริง detail สีดีเนาะดูดิ ombre สวยมากเวอร์
Ombre แกเดียน ว้าว
อุ้ยสวยมาลุยกันต่อตอนนี้ตาพี่เช้ากับมินชี่
ลุยกันต่อเหลือของพี่ชาสนุก
ของเรารู้ว่าเป็น Seniority พรึบคุณแม
ว้าวอุ้ย
่
อุ้ยมีเส้นตรงปากลงมาน่ารักมาก
ลิซ่ามากเวอร์
เอ้ยจริงด้วย
ใช่ไหมลุคคือแบบ
จริงด้วย
เรานึกถึงเนี่ยรู้จักเฮล่าป่ะ
เฮ้ยใช่
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือน
เฮล่าใช่ใช่
เนี่ยทรงเฮล่าเลย
เหมือน
ฟิลเฮล่า
ตัวนี้ดูเจ้าแม่มาก
โอ้แล้ว Serenity ก็คลื่นก็จะสงบเลยวิหน้ากากอลังมาก
หนึ่งสองสามปึ๊บ
โอ้โห อ๋อนี่คืออะไรกัวซาเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเหมือนเหมือน
เปิดกัวซา
เหมือนเหมือน
แฮท
รีดหน้าเหรอ
ใช่ใช่นี่รีดหน้า
ไม่อกี้ขำไปก่อนยังไม่รู้ว่าคืออะไร กำลังนึกว่าขนมหรือเปล่าวะหรืออะไร
โอ้สวยจัง
โอ้โหสวยมาก
อ่ะสีเขียวแบบนี้มินชี่ชอบไหม
ปกติหนูจะไม่ค่อยได้เก็บสีเข้มแต่ว่าอันเนี้ยสวยมากเลยอะสวยทุกตัวเลยตั้งแต่ดูมา
ถ้าอยู่ ถ้าอยู่โต๊ะพี่เอิร์ธก็อาจจะสวยอยู่
ใช่ใช่ ในเนี้ยสีที่มิ้นจะให้เราแน่ๆนะคือน่าจะเป็นอันนี้
<laughs> อ่
อ่า
อันนี้น่าจะ
ไม่ไม่
า
ให้เรา
อันนี้มินเอา
อ่าให้อันไหน
ถ้าโดยปกติเลยจะเก็บสีแนวนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่
ใช่
ใช่แต่ว่าโอ้โหรอบนี้อันนี้มันสวยมากจริง
า โอเค
อ่ะ
อ่ะบายมิ้น
ๆเอาล่ะ Secret Secret Secret
Secret Secret Secret Secret
และตัวนี้ก็คือ
อุ้ย
โอ้
ดิสคัสเหรอ
อุ้ย
การสวยมาก
Discuss
Disgust
เฮ้ยตัวนี้เท่
อุ้ยเราชอบดาวเหนือตรงหน้าผากเขามากเลยอะ
ให้ feel แบบ Assassin's Creed
โอ้ detail เขาดีมากเลยตามแบบหัวตรงผ้าคลุม
โอ้โห
เนาะ
ต่างๆปึ๊บนี่
นี่แล้วฐานดู
อ่า
โอ้
นี่โอ้โห
โอ้โหอย่างคม
โคตรโหด
ฐานเท่มาก
กัวซาอีกชนิดหนึ่ง
กลัวซะ
อาจจะคมไปนิดนึงอันเนี้ย
ฐานเขาทำมาตรงกับส่วนล่างพอดีเลยอ่ะสวยมากอ่ะ
โอเค
สวยมากอ่ะ
เฮ้ยทุกคนเหลืออีกสี่กล่องอะ ซีเคร็ตจะมาไหม
ถ้า Secret ไม่มาทฤษฎี Secret อยู่มุมอาจจะยังเป็นจริงอยู่นะ
ก็จริงโอเค
ใช่
หนึ่งสองสาม <laughs> กล่องหน้าเลยละกัน
อุ้ยหนัก
อุ้ย
เฮ้ยหนักเหรอ
อุ้ยของหนูแบบตรงตรงมุมตรงนี้ทะลุ
อุ้ย
เฮ้ยของเรา
ออกมาเลยอ่ะ
เขาเต่ง
มันบวมข้างอะ
เอา
เนี่ย
เอาล่ะ
เนี่ยดูดิบวมมากเลยอะ
มีคอนเทนต์แล้วนี่
นี่ของหนูจิ้มตรงนี้ออกมาเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ของมิ้นแน่นกว่า
โอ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 
มิ้นชี่แน่นกว่าอีก
โอโอ
มาเอายัง
โอ้ย
ยังคงใช้
Secret
Secret อยู่
ใช่
เรา
ใช่มา
เราเคาะไหม
Secret
Secret
ปะปรากฏ Secret คือซองแนวตั้ง
เออ
ใช้บัตร Arttoy ก็ระวังนะบางกล่องกาว
เก้าแน่น
กาวแน่น
ก็แน่น มากๆนะคะอย่าฝืนแรงเกินเดี๋ยวบัตรหักนะคะ
แน่นมาก
แน่นจริง
เพราะมันมีพลาสติกคลุมอยู่
พับใหญ่มาก
อุ้ยแต่มันดูไม่มีฐานนะ
ฉันหมดเสร็จแล้วเหรอ
ดูไม่มีฐานอ่ะ
พับใหญ่มาก เฮ้ยหนูได้แต่ซองแนวนอนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยหนูว่าหนูรู้ของหนูแล้วว่าหนูรู้ของหนูแล้ว
จริงเหรอ
จริงไหมเนี่ยพี่
น่าจะ Anger
จริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ตัวที่ข้างล่างฐานแหลมๆไอตัวแรกออกไปยังอ่ะ
ยัง
ยัง
อ๋ออ่ะซอฟจับฐานดู
เฮ้ยมันหนึ่งหรือ secret อะ
ใช่มันหนึ่งหรือ secret มันมีแค่สองตัวที่ฐานเป็นแบบนี้
ผมว่าผมแหลม
เอาแหลมเหมือนกัน
พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธอันนี้อันนี้
ใช่
secret ชัดๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่
อันนี้ secret ชัดๆเลย
เฮ้ยหัวข้างบนมีตุ่ม
หัวมันตรงชัดๆเลยอ่ะ
มันต้องใช่แล้ว
เฮ้ย
มันต้องใช่
ต้องใช่ละ
secret แล้ว
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอันเนี้ย
ก่อนพี่อย่าเพิ่งแกะ
อ่ะ
อ่ะแกะ
พวกเราก่อน
โอเค
แกะสุดท้าย
ชาร์ปชาร์ปแกะลองสุดท้ายเพราะชาร์ปก็ใกล้
ไปเลยครับ
ลองสุดท้าย
เคียง
อ่ะ
โอเค
อ่ะโอเค
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เหลือเราสองคน
งั้นเราก่อน
เรียนเชิญ
จึ๊บหนึ่งสองสามเด้เด้
ว
โอ้
ี
อ๋อนี่ดี
ยสวย
ผมถักด้วย
อ เออใช่ผมถักด้วย
นี่อออนี่คืออะไรอ่ะ
อคือแบบ
โอ้แปลว่าอะไรอ่ะ
แบบ <gasps> in awe ก็คือแบบ <gasps> เนี่ยอย่างเงี้ย
ดิอ๋อ
ความกลัวหวาดหวั่น
อ๋อเหรอนี่อ
ออแบบดี
เออหนูอดี
อ๋อดี
ออดีไปเป็นชื่อรถด้วย
สะพรึง
อดี
อ่ะสะพรึงสะพรึงก็เข้าใจอยู่
อ่า
เออใช่สะพรึงสะพรึง
สะพรึงสะพรึง
ยังไงนะคะสะพรึง
สวยสะพรึงจริงๆ
คือ The Grief จะเป็นตัวเดียวในนี้ที่มันดูไม่มีอะไรแหลม
แต่ตัวนี้แนวโน้มสูงมาก
ใช่ไม่ไม่เคยจับอะไรแล้วมั่นใจขนาดนี้
มินชี่เปิดเลยมินชี่เปิดเลย
อ่ะหนูเปิดเลยและตัวนี้ก็คือ
อ่ากรีฟเพราะเขาใส่ผ้าม่านอยู่
หนึ่งสองสาม
อ๋อนี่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 
อ๋อนี่ข้างหลังเขาแหลมเลยแล้วคลื่นของ The Grief อ่ะคือยึกแบบแหลมแบบ
กรีฟจริง
แบบคมเลย
คุยเราชอบหน้ากากตัวนี้มากๆเลยอะ
ไอ้
อ๋อโอ้โห
นี่ใส่แล้วเป็นแบบนี้เอาล่ะ
วิกรีฟ เอ อเป็นไปได้เพราะว่า
หนูว่า Anger หายแล้ว
Anger อะตุ่มข้างบนมันจะมีสามตุ่มเลยนะเนี่ยของพี่ชาร์ปก็มีแค่ตุ่มเดียวข้างบนนะใช่ปะ
เออว่ะของช้าก็มีตุ่มเดียวทำไมอ่ะ
ถ้าเป็น Anger จริงๆมันต้องมีสามตุ่ม
เดี๋ยวตอนนี้เหลืออะไร Anger หนึ่ง
แล้วกับ Vigilant
เฮ้ยหรือของเรา Anger วะชาร์ป
พี่อย่าเพิ่งเปลี่ยน
เอ้ยเดี๋ยว
อยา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 
เสียใจ
เอาเอาเอาไงใครก่อน
พี่ secret
มั่นใจไว้มั่นใจไว้
เอาใครก่อน
อ่ะเอาชาร์ปก่อน
อ่ะ
อ่ะ
เอาว่าดูมั่นใจน้อยกว่า
อ่ะ
มั่นใจน้อยกว่า
เปิดมาแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเคไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ชาร์ปรีบเปิดได้ไหม
มันมันแน่นอกแล้วว้าย
พี่เอิร์ธ ทำไมมันมีสองตุ่มอ่ะ
เอาไม่เป็นไรหรือนั่น secret อาชับ
เอ้ยเดี๋ยว
ทำไมมันมีสองตุ่ม
อันนี้ดูเป็น Anger
เอาแล้วตอนแรกมีอยู่ตุ่มเดียวอ่ะ
เออ อะไรอ่ะเออใช่ป่ะรถจับกันทุกคนด้วยนะ
ใช่จับทุกคนลองดูก่อน
สามสองหนึ่ง secret
ไม่ใช่ secret Vigilant
อ่า
Anger วะเนี่ยอันเนี้ย
อ่า
เฮ้ย
ดูหน้ากากดิ
อะไรกำลัง กำลังงงว่าตุ่มมันมาเพิ่มได้ไงวะ
ทำไมแอบนึกถึงลิซ่าเหมือนกันวะแบบ rockstar
เอออันนี้อันนี้ได้อันนี้ดีเหมือนเหมือนไอ้ปกที่เขาปล่อยมาตอนแรก
เออใช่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 
อ่าใช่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 โอ้แล้วแล้วดูขึ้นแล้วดูขึ้นคือแบบ ยิบยือมาก
ว้าว
พี่เอิร์ธ
หรือเราไม่แกะไหมปล่อยไว้อย่างเงี้ย ให้มันจบแบบนั้นไป
มันกดดันนะคือความหวังสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เราหลับตาดีไหม
เอาที่หลับตาแล้วเราผัดกันจับไปเรื่อยๆไหมว่าถูกไหม เผื่อมันเหลือตุ่มเดียวตอนจับจับอยู่อะ
ยื้อๆไว้ก่อนโอเคหลับตาแล้วนะ
โอเคหลับแล้วแกะแล้วนะ
แกะแล้วนะ
โอเคทุกคนจะ
ทุกคนจับแล้วอย่าเพิ่ง react
ทุกคนจะไม่มีอาการนะ
ทุกคนถ้ามีอาการ
โอเค
แต่คนดูเห็นแล้วนะ
อ่า
คุณดูเห็นเราไม่เห็น
ถ้ามีอาการนะ
คนดูเห็นคนถ่ายเห็น
ตอนนี้คนดูเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว ทำไมพี่เอิร์ธมานะ
เฮ้ยทำไมขำอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่สอบ
ไปส่งไปเลย
ตอนเนี้ยเหรอ
ทำไมขำกันทุกคนเลย
ไอ้นี่นี่
อ่า เฮ้ย
ไม่ตกใจ
เฮ้ยอะไร
อะไร อะไร
ก็ตกใจว่าทำไมมันมีสามตุ่มวะ
เออใช่ไหม
ว่าเราลืมตาคุยกันไหมนับหนึ่งสอง
อ้าว
อ่ะ
สามลืมตา หนึ่งสองสามลืมตาลืมตาลืมตา โอ๊ยแองเกอร์
เฮ้ยไม่เป็นไรน่ารักดีดี
เออสวยสวย
ใช่ดูร้อนแรงมาก
ตาสวยมากเลยคนนี้เป็นตาแปลกที่สุดเท่าที่เคยเจอเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้สวย
เฮ้ยตาสวย
อืม
นี่
ที่สุดเท่าที่เคยเจอโอ้นี่ไงตุ่มมันอย่างนี
อ๋อเรา
้
โอ้ส่วนอันนี้คลื่นขาดผึงเลยคลื่นไม่เป็นเส้นขาดตรงกลาง
โกรธมากสติไม่มีแล้ว
เราใช่ไหม
เออใช่
ครับ
เรา
ดู
นี่อันนี้ใส่หน้ากาก
เฮ้ยเป็นการแกะที่เราสนุกที่สุดเลยในการยกบล็อกเราไม่รู้ว่าอะไรจักรวาลดลบันดาลให้เราแต่ว่ามันไต่อารมณ์มาได้แบบทุกตัวที่พื้นแหลมมาอยู่เวฟสุดท้ายหมดเลย
เออใช่แล้วมาพร้อมกันเว็บเดียว
ใช่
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 เมื่อกี้ไม่ได้แบบคอนเทนต์อะไรนะคือมันมันจับไม่โดนจริงๆอ่ะ
ใช่ เออ ใช่อะไรก็ไม่รู้ทำให้เราจับไม่เจอตุ่มนั้นอะ
เปียซาลาเปา
มันก็ชัดมากด้วย
เท่ากับบล็อกนี้ไม่ได้ secret
แต่ได้ครบ
เอ้ยแต่ได้ครบนะโหเหนื่อยเลยอะแกะกับเพื่อนสนุกกว่าแกะคนเดียวจริงๆนะ
อ่าใช่
จริงไหม
จริง
ต้องเป็นตัวสแกนของแอป WeChat
โอ้
เฮ้ยแต่เรามี WeChat เฮ้ย
อ๋อ โอ้ยมีเสียงมีเสียง
ๆอืม อันนี้อะไร Pensive Net
อันนี้เพนซิฟเน็ต
เป็นซิมเลส
Pensive Net คืออะไรนะ
คลุ่มคลิก
คุณคิด
เราอยากลองเสียงแองเกอร์ไหม
โอ้
คือตัดเพลงตรงเนี้ยไปลุ้นตอนที่เราแกะซองสุดท้ายเมื่อกี้นี่เลย
เออ
แต่ทำไมเสียงเขาแตกพอสมควรเลยเนาะแล้วเพลงเสียงมันนานนะหกสิบวินาทีนึงอะ
อืม ระหว่างเปิดก็มองหน้าน้องไปด้วย
อยากลองเสียงเล็กไหมหรือจอยไหม
จอยก่อนก็ได้
เออตัวหวาน
อืม
ให้ feel ไปนวดสปาอยู่
เฮ้ยอันนี้ดี
อันนี้ดีอันนี้ดี
joy จริง มันคือ peaceful ไหม
จอยในแง่ peaceful อะแบบมองหน้ามันก็พริมอยู่อะมองหน้าน้องมันพริมอ่ยู่
อ๋อใช มีคนไหนอยากจะฟังเสียงอีกไหมคะ
Ecstasy น่าสนใจนะน่าน่าจะตื่นเต้น
อืมมีบีท
อ๋อ
เฮ้ยแต่จริงๆ track เขาทำดีมากเลยนะ
โอ้แท็กทำดีนะ
ดีมากๆเลยอะ
โหคิดดูดิว่ากว่าจะได้มาแต่ละทั้งคอลนี้เนี่ยลงทุนทั้งแบบ story ทำดนตรีทำเนาะ เฮ้ยมันได้ immersive นะ เป็นคอลเลคชันที่ได้ดื่มด่ำมากๆ ลองนึกว่า สิบสอง ตัวแล้วเราค่อยๆอยู่กับเขาแล้วก็ฟังเสียงชื่นชมมาก
ครับ ขอบคุณ Pop Mart
ขอบคุณ Pop Mart นะคะ ขอบคุณพี่เอิร์ธกับ Mintchyy ด้วยที่มาแกะด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เอิร์ธกับมิน
กันสนุก
ครับ
ขอบคุณ
ชี่มาก
มา
มากเลยค่ะที่ชวนมา
ก ไว้ชวนมาแกะอีก
สนุกม
ได้เลย
สนุกมาก
าก
อยากได้ตัวไหนกลับบ้านไหมคะ
โอ้ไม่เป็นไรพี่ให้มันอยู่ด้วยกันดี
เอาเลยเอาเลย
ให้มาอยู่ด้วย
กว่า
จริงๆ
กันนะ
เขาควรอยู่ด้วยกัน
เอาไว้เถอะ มีการนี้เราก็มีความสุขแล้ว
เออ
โอ้ย
แต่เราไม่มี secret นะอยู่ที่มิ้นท์ไง secret อะ
อันนี้นี่นี่นี่
ใช่เหรอ
นี่แนวนี้ได้
โห
โอ
น่ารักไหม้
น่ารักน่ารักนะ
น่ารัก
อยากเป็นคนดีในโลกโซเชียลเหมือนกัน
ครับ
พูดแบบนี้ก็
เอาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อ่ะก่อนแยกย้ายกันนะคะทั้งสองคนค่ะพี่เอิร์ธ Mintchyy ฝากผลงานหรือฝากการติดตามสักหน่อยค่ะกับแฟนๆชาว Softpomz ค่ะ
ครับ
อ่ะก็ติดตามมิ้นได้ที่ช่อง Mintchyy ทุกช่องทางเลยนะคะใน TikTok ไอ จี Facebook Twitter ทุกที่เลยแล้วก็เป็นคุณครูในช่องยกกำลัง
เอ๊ะ
รายการคืนครูไปยังด้วยค่ะ
เอ๊
ครับ
แล้วพี่เอิร์ธล่ะคะ
ครับ ไอ จี Earth from Earth ครับแล้วก็กำลังจะมีผลงานการแสดงครับมี เอ็ม วี แล้วก็หนังครับ
นี่เราติดตามพี่เอิร์ธ
ติดตามนะครับรอติดตามนะครับ
ขอบคุณทุกคนคนดูที่น่ารักที่ร่วมลุ้นไปด้วยกันไม่ว่าคุณจะทานข้าวอยู่ขับรถอยู่รถติดอยู่นะคะก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆในทุกๆวันที่มีชีวิตนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะก็ติดตามช่องซอฟปอมนะแล้วชอบคลิปนี้นะคะอยาก support สนับสนุนก็กด Super Thanks ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากเห็น Secret อ่ะ
อยากได้ยินเสียง secret อะ
เออ
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
เมื่อมันทำให้เราอยาก
คือเราคาดหวังแล้วอะจริงๆแล้วอะเราคิดไปแล้วอะ
เราคิดว่ามันเป็นของเราแล้วแหละเมื่อกี้
เราเห็นภาพแล้วว่าตอนสุดท้ายมันจะเป็นเหมือน grand finale ของหนังอะ
ใช่แล้วอยู่ดีๆตุ่มที่หัวก็โผล่มา
ใช่
เอาจริงไม่เข้าใจจริง
งงอ่ะ โอ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
้
สติสำคัญมากนะครับในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ครับ